สวัสดีค่ะวิดีโอวันนี้นะคะทรายจะมาพูดถึงเรื่องที่ทราย เพิ่งพูดถึงไปเมื่อสักพักหนึ่งนะคะในแฟนเพจแล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวว่าทรายไปหาหมอตามาคือทรายไปเหมือนแบบ check up ธรรมดานะคะแต่ว่าเวลาที่เขาตรวจเนี่ย หลังจากทำเลสิกแล้วนะคะเวลาที่เขาตรวจเขาจะใช้เครื่องมืออุปกรณ์ที่แบบว่าส่องเข้าไปดูได้แบบชัดๆชัดเจนมีการเห็นไปถึงแบบ ดวงตาของเราแบบ ชัดๆอะ <laughs> นะคะแล้วทีเนี้ยทรายไปเจอปัญหาว่าที่ดวงตาของทรายอะค่ะตรงเนื้อเยื่อตรงใกล้ๆกับตาดำกับตาขาวข้างๆกันเนี่ยมันเป็นแบบ สีขาวๆขุ่นๆเหมือนเมือกๆขึ้นมานะคะซึ่งคุณหมอเขาก็บอกว่าอันเนี้ยไม่ดีนะทรายคือทรายต้องดูแลทำความสะอาดรักษาดวงตาให้มากกว่านี้เพราะว่าไอ้แบบเนี้ยเนี่ยคนไทยเรานะคะพบเยอะมากเป็นกันเยอะมากแต่ว่าไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยดูแลทำความสะอาดรักษาอะไรมากมายนะคะดวงตาของคนเราเนี่ยมันมีคู่เดียวนะแต่มันเป็นอะไรที่เราแบบมองข้ามมากไม่ค่อยจะใส่ใจกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้นะคะมีทั้งมลพิษฝุ่นควันด้านนอกนะคะแล้วก็มีทั้งการใส่คอนแทคเลนส์การแต่งหน้าเยอะๆเขียนเข้าไปถึง inner ข้างในหรือว่ามีการใช้ glitter มีการใช้อายแชโดว์ที่แบบว่าเป็นสามารถเป็นผงๆร่วงลงไปในลูกตาได้อะไรเงี้ยแต่เวลาที่เราทำความสะอาดเนี่ยเราแทบจะไม่ได้สนใจเลยเราแค่สนใจว่าเราล้างรอบดวงตาเสร็จไหมแต่เราลืมดูไปว่าไอ้ที่มันอยู่ข้างในตาที่มันไปทำให้เกิดการระคายเคืองเนี่ย มันยังตกค้างอยู่หรือเปล่าวิธีการของทรายนะคะเราก็จะมีอุปกรณ์อยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือพวกน้ำยาล้างตานะคะหรือว่า eye lotion นะคะอันนี้คือของทรายที่ใช้อยู่นะคะดูเหลืออยู่แค่นี้แล้วค่ะอันนี้คือยี่ห้อ optrex นะคะ อันนี้เขาบอกว่า UK นะแล้วก็ข้างในกล่องเนี่ยคือเขาก็จะมีคู่มือแล้วก็จะมีตัวขวดใช่ไหมคะแล้วก็จะมีแบบนี้ อันนี้เป็นถ้วยๆครอบอยู่ซึ่ง เดาว่าถ้าใครเคยล้างตาก็คงจะเข้าใจว่าใช้ยังไงนะคะใจเชื่อว่ามีอีกหลายๆคนหรือจะเป็นน้องๆที่แบบยังไม่เคยตระหนักถึงเรื่องนี้หรือไม่เคยล้างตานะคะวันนี้ทรายจะมาสอนกันว่าวิธีการคือยังไงและเจ้าพวก eye lotion พวกเนี้ยเขาใช้เพื่ออะไรกันนะคะอย่าง ตัวที่ทรายใช้ตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือเขาจะมี สารชื่อว่า witch hazel นะคะซึ่งมันจะเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในเครื่องสำอางชั้นนำหลายๆแบรนด์นะคะตัวนี้ผลของเขาเนี่ยก็คือจะช่วยในการลดอาการระคายเคืองเจ้า witch hazel เนี่ยมันเป็น ingredient ที่มาจากธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เขาใช้กันมานานแล้วทั้งในอเมริกาทั้งในยุโรปนะคะในเรื่องของการลดการระคายเคืองอย่างเวลาสมมติว่าเพื่อนๆไปหาคุณหมอว่าแบบไม่รู้ทำไมเจ็บๆเคืองๆตาอะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็จะต้องให้เจ้าพวกเนี้ยน้ำยาล้างตานะคะเอามาล้างตาอยู่แล้วเพื่อที่จะช่วยเอาสิ่งสกปรกหลุดออกมาถ้า บางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นจำเป็นเลยเอาน้ำเปล่ามาล้างก็ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไปลองดูก็ได้นะคะแต่ว่าพอเราลืมตาในน้ำเปล่าปุ๊บพระเจ้ามันแสบตานะคะว่าขึ้นมาแล้วตาเราจะรู้สึกเคืองๆแต่ว่าเจ้า eye lotion แบบนี้นะคะเขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกระคายเคืองแบบนั้นเหมือนแบบเราลืมตาไปแล้วเจ้าตัวสารประกอบที่อยู่ในนี้นอกจากไปลดการระคายเคืองแล้วมันจะยังช่วยทำให้ดวงตาเรามอยส์ <laughs> มีความ moisture ขึ้นนะคะแล้วก็จะไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองเวลาเราลืมตาไปมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบเราลืมตาได้สบายๆอยู่ในน้ำยาตัวนี้นะคะย้อนกลับไปถึงปัญหาของทรายนะคะก็คือคุณหมอบอกว่าไอ้เจ้าตัวที่มันเกิดขึ้นความขุ่นๆในดวงตาเนี่ยของทรายอะพอเขาส่องเข้าไปชัดๆใกล้ๆเนี่ยมันเห็นเป็นพวก เกล็ดอายแชโดว์เป็นเมือกๆเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็เหมือนแบบมันไปทำให้เกิดการระคายเคืองอยู่ตรงผิวของตานะคะมันก็เลยเกิดเจ้าเมือกนั้นขึ้นมาขั้นเริ่มต้นของการอักเสบของดวงตาที่ในอนาคตจะพัฒนากลายไปเป็นต้อลมนะคะนั่นแหละคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าทรายต่อไปนี้ให้ล้างตาให้สะอาดแล้วก็พยายามหยอดยาหยอดตาเยอะๆคือคนที่ทำเลสิกมาเนี่ยเขาจะมีอาการตาแห้งกว่าคนปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นดังนั้นรูทีนประจำของเราก็คือการใช้น้ำตาเทียมหยอดตานะคะแต่ว่าสิ่งที่ควรเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการล้างตา ด้วย eye lotion เพิ่มขึ้นนะคะยิ่งอย่างทรายอย่างเงี้ยทรายเป็นคนที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์นะคะมันจะต้องแบบ ถ่างตาจ้องคอมอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ด้วย space ในห้องทรายทรายเป็นคนทรายใช้ Mac เครื่อง 21 นิ้วมันใหญ่มากใช่ป่ะคะแต่ว่า space ในห้องมันใกล้มากมันแคบมากทรายก็จะมีพื้นที่ห่างจากหน้าจอประมาณแค่แบบ แค่ ข้อศอกอะประมาณไม่เยอะอะมันก็เลยทำให้เราเหมือนอยู่ใกล้กับจอมากเข้าไปอีกแล้วก็เวลาเราเล่น iPhone iPad อะไรต่างๆมันก็จะแบบ เหมือนเรา <laughs> ทางตาตลอดเวลาเข้าไปใกล้ๆแสงนะคะมันก็จะทำให้ดวงตาของเรามันล้าพวก eye lotion พวกนี้นะคะเขาก็จะทำออกมาเพื่อที่จะนอกจากทำความสะอาดแล้วช่วยลดอาการระคายเคืองแล้วมันจะยังช่วยแบบ ทำให้เหมือนประโลมดวงตาของเราไปด้วยนะคะวิธีการใช้นะคะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะบอกเอาไว้ในกล่องอยู่แล้วแหละมันก็จะต้องมีพวกคู่มืออะไรแบบนี้นะคะ ที่จะ บอกเอาไว้ว่าเราควรจะใช้อะไรยังไงนะคะเราก็ต้องศึกษาก่อนตาม ธรรมเนียมปฏิบัติปกติอยู่แล้วนะ สำหรับ optrex ที่ทรายใช้อันนี้นะคะก็วิธีการคือง่ายมากคือฝานี้นะคะเรา เปิดออกมาอันนี้มันเป็นขวดแก้วเลยนะคะ ฝาก็หมุนแบบนี้ นะคะเปิดออกมาแล้วเราก็เทน้ำยาใส่ลงไปในนี้นะคะโดยที่เวลาที่เราเทเนี่ยเราจะค่อยๆเอียงไม่ใช่แบบ พรวดลงไปอย่างนี้นะคะไม่งั้นมันจะแบบสูญเสียไปเปล่าๆเราต้องค่อยๆค่อยๆเทเพื่อที่เราจะให้มันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ1 ใน 3ของความจุของถ้วยล้างตาของเรานะคะก็จะมีบอกมาร์กบอกไว้ให้แล้วก็เทไปประมาณนี้เสร็จแล้ววิธีการก็คือไม่ใช่วิธีการแบบ อย่างเงี้ยแล้วหมุนหมุนอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เสร็จแล้วให้เราเนี่ยเอาที่ครอบตาตัวนี้นะคะ ครอบลงไปแบบนี้ แบบนี้ แล้วพยายามกดลงไปนะคะ ให้มันแนบสนิทไปกับดวงตา แล้วก็เราเนี่ยก้มหน้าเพียงเล็กน้อย ไม่เอาแบบนี้นะคะ แบบนี้ไม่เอา ก้มหน้าลงมาเนี่ยเล็กน้อยนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ลืมตาอยู่ในน้ำพอเราลืมตาปุ๊บเนี่ยให้เราลองกรอกตาไปมานิดหน่อย หรือว่าจะ เอียงหัวเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการ ช่วย เหมือนกับอะไรอะให้น้ำมันเข้าไปแล้วก็ไปช่วยชะล้างออกมานะคะสำหรับทรายเนี่ยทรายใช้เวลาประมาณ 15 ถึง 30 วินาทีนะคะ แต่พอเสร็จแล้วแต่ละข้างนะคะ สมมุติว่าข้างนี้เสร็จแล้ว ไม่ใช่เอามาใช้อีกข้างหนึ่งนะคะ เราต้องเททิ้งค่ะ นอกจากเททิ้งแล้วเราจะต้องใช้น้ำเปล่าล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพื่อที่จะเทน้ำยาลงไปใหม่ใส่ลงไปอีกข้างหนึ่งแล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันอย่างนี้นะคะ มันใช้ล้างได้ทั้งเช้าเย็นเลย ใช้ได้ทุกวันเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าใครที่กลัวเปลืองอาจจะแบบ สมมุติวันนี้เนี่ยเราแต่งหน้าจัดแต่งหน้าเยอะๆนะคะ เราอาจจะเอาออกมาใช้ เพื่อที่จะช่วยให้เขาแบบช่วยเข้าไปเคลียร์อายแชโดว์สิ่งสกปรกต่างๆออกมาด้วยนะคะ หรือว่า วันนี้เนี่ยเรามีอาการระคายเคืองตาเจ็บตาจังไม่รู้เป็นอะไรหรือมีอะไรเข้าตาหรือเปล่า แล้วก็ใช้เจ้าพวกนี้ช่วยได้นะคะ eye lotion เวลาที่จะใช้นะคะ เช็ดเครื่องสำอางออกก่อน หรือว่าล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วค่อยใช้ไม่ใช่เครื่องสำอางเต็มแล้วเอา eye lotion แปะโป๊ะเข้าไปอย่างนี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือ <laughs> น้องๆที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ เอาคอนแทคเลนส์ออกก่อน อย่าลืมตาลงไปใน eye lotion พร้อมคอนแทคเลนส์นะคะ เราต้องเอาออกก่อน แล้วก็เช็ดเมคอัพก่อน แล้วก็ค่อยใช้เจ้าตัวนี้กับตาของตัวเองนะคะ หรือว่าวันนี้ถ้าเราไม่ได้แต่งหน้าจัดไม่ได้ยุ่งอะไรกับดวงตามากๆ ก็สมควรที่จะล้างเมคอัพออกก่อน คือใช้หลังจากเราล้างหน้าดีกว่านะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็น มันหาซื้อได้ไม่ยากนะคะ มันก็หาซื้อได้ที่วัตสันบูธอะไรแบบนี้นะคะ ย้ำอีกทีนะคะจำเป็นมากสำหรับคนที่แต่งหน้าจัดๆ หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ใช้ดวงตาเยอะๆนะ ถ้าทำตามได้มันก็จะดีนะคะ เพราะทุกวันนี้ทรายก็ใช้ให้มันเป็น routine ของทรายเอง เนื่องจากก็ไม่อยากจะสูญเสียดวงตาคู่นี้ไป เพราะเรามีเขาแค่คู่เดียวนะคะ ก็อยากจะให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ สุขภาพดีไปนานๆ แล้วก็ดวงตาที่มันสดใสนะคะ ไม่มีต้อ ไม่มีความรู้สึกว่าแบบ ตาแดงตาอักเสบตาเคืองอะไรเงี้ย คือมันจะทำให้บุคลิกของเราเนี่ยมันดูดีมากยิ่งขึ้น เหมือนแบบ ตาสดใส ตาเป็นประกายนะเวลาใครมองมันก็จะดูแบบน่าสนใจ น่าประทับใจ เวลาใครเขาจะมองเรา เขาจะอะไร เขาก็จะแบบ มันต้องมี eye contact กัน เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับเขาหน่อยแล้วกันนะคะ พูดมาทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นวิดีโอวันนี้นะคะทรายขอลาไปก่อน เราพูดกันมายาวแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย